สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอ ต้น ผักบางอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ของไทยที่มีประโยชน์นะคะบำรุงหัวใจนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใบกระเจี๊ยบค่ะ ต้นกระเจี๊ยบนะคะเพื่อนๆนี่เขาตัดไปแล้วนะ นี่เขาตัดยอดไปแล้วนะมันก็เลยแตกออกมาอย่างนี้นะคะนี่ต้นกระเจี๊ยบนะคะ นี่เขาเรียกกระเจี๊ยบกิน กระเจี๊ยบกินใบนะคะ กระเจี๊ยบกินใบนะคะเป็นกระเจี๊ยบกินใบนะคะนี่ ใบนะคะกระเจี๊ยบใบนะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบใบนี่เขาตัดไปแล้วนะ มันก็เลยแตกตามนี้ตามกิ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบใบนะคะ นี่ค่ะกระเจี๊ยบใบใบจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบจะเป็นแฉกๆอย่างนี้นะคะ มีสี่แฉกนะคะ กินใบนะคะ นี่กินใบแล้วก็ ลูกของเขาก็ เอามาทำน้ำกระเจี๊ยบไงคะ พอมีลูกแก่ลูกจะเป็นสีแดงๆนะ นี่ต้นมันยังไม่แก่นะคะ ต้นมันยังไม่แก่นะคะเดี๋ยวไปดูต้นแก่ค่ะ นี่ค่ะต้นแก่นะคะมันจะมีลูกอย่างนี้เนี่ยค่ะลูกมัน นี่นะคะต้นแก่แล้วทุกกิ่งมันก็จะมีลูก ทุกกิ่งมันจะมีลูกนะนี่คือใบแก่นะ นี่ค่ะ ลูกมันนี่ก็เอาไปทำนะไปตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็ ทำน้ำกระเจี๊ยบค่ะ เอาตากแห้งแล้วก็ต้มทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะนี่ค่ะ นี่คือ ต้นกระเจี๊ยบที่กินใบ พอต้นแก่เสร็จแล้วมันก็จะมีดอกมีลูกนะคะนี่คือดอกมันแล้วก็เป็นลูก แล้วก็เอาลูกเนี่ยไปตากแห้ง ไปตากแห้งนะคะ เอาลูกไปตากแห้งแล้วก็เอามาต้มกินน้ำนะคะน้ำมันจะออกแดงๆนะคะ นี่คืออีกพันหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ นี่คืออีกพันหนึ่งนะคะ ของน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ที่ลูกกระเจี๊ยบที่เอาไปทำน้ำกระเจี๊ยบนะคะ โอเคค่ะ เราจะเสนอให้ใหม่นะคะมันมีอีกพันหนึ่งนะ มันมีอีกพันหนึ่งนะนี่เนี่ยมาดูต้นนี้นะ มาดูค่ะอีกต้นนี้นะที่ยังมีใบอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยนี่เพิ่งแก่นะคะ นี่เพิ่งออกดอกนะคะนี่ค่ะเห็นไหม นี่เพิ่งออกดอกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกกระเจี๊ยบค่ะ ดอกกระเจี๊ยบนะก่อนที่จะเป็นลูกนะคะ เห็นไหมคะ คือดอกกระเจี๊ยบที่จะเป็นลูกนะคะนี่เริ่มเป็นดอกนะคะ ยังไม่เป็นลูกค่ะถ้าเป็นลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นไหม จะมีลูกทุกข้อเลยนะคะนี่คือใบแก่นะคะ เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะใบอ่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่กำลังเป็นลูกเต็มเลยนะคะนี่ค่ะลูกมันนะคะแล้วนี่ดอกมันเนาะ เห็นไหมคะดอกนะคะ ดอกกระเจี๊ยบค่ะนะคะ เขาเรียกต้นกระเจี๊ยบนะคะ ก็ ต้นนี้ยังแก่ไม่จัดนะคะเพิ่งออกดอกแล้วก็เป็นลูกนะคะนี่ค่ะกระเจี๊ยบนะ เห็นไหมคะ เพิ่งออกดอกแล้วก็เป็นลูกนะคะ เห็นไหมคะ ดอกก็สวยนะ ใบก็กินได้นะคะใบก็ไปต้มแซ่บอะไรเงี้ยใบมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ นี่ค่ะนี่คือลูกกระเจี๊ยบนะคะมันจะมีอีกพันหนึ่งนะคะที่กิน อันนี้ลูกกระเจี๊ยบนี่เอาไว้กินตอน เอาไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะพันนี้นะ กินใบ แล้วก็ต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะลูกนี้นะพันนี้นะ แล้วก็จะมีอีกพันหนึ่งนะคะที่กินลูกนะคะกิน ลูกลูกมันจะเป็นสีเขียวๆยาวๆนะเดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวพอแก่เสร็จนะใบมันก็จะร่วงหมดนะ ใบร่วงหมดแล้วก็ เก็บลูกนะไปตากแห้งแล้วก็เอามาต้ม น้ำกระต้มทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบได้นะคะ นี่ค่ะต้นกระเจี๊ยบนะคะ โอเคนะเดี๋ยวจะเสนอให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ